เพราะชีวิตคือละครทุกตอนต้องมีสคริปต์
เอาไปหักคะแนนตัวเอง
งั้นหนูเอาไปข้างล่าง
อ่านอะไรคะ อะไรคะ
ปลาหมึกย่าง
หิวใช่ไหม ขโมยหัวใจใครดีคะ โอเคค่ะ นี้น้องน้ำหยุดทำงานหนึ่งคืน
อ้าว น้องอุ้มงาน
เอาเอานี่คือเป็นน้องน้ำเหรอ
เอ้ย
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เรามาอยู่กับดาราเซเลบผู้กำกับมากหน้าหลายตา เชิญทุกคนแนะนำตัวเริ่มจากฝั่งพี่แก้มก่อนได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ก็แก้มนะคะนวสารมหาวิจิตรค่ะ ก็วันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังย่านบางกะปิค่ะ
สวัสดีค่ะนิยาค่ะเจ้าของสวนสองร้อยไร่ค่ะ
อุ้ยรวยมากค่ะ
ชื่อบีค่ะ ช่อง Work with B ค่ะ ตอนนี้ปิดไปแล้ว
ชื่อปันค่ะ เป็นเจ้าของช่องโบโนฟูดค่ะ ปัจจุบันยังไม่ได้ลงอะไรต่อ
ชื่อวิทย์ครับเป็นเจ้าของนิด้าตัวจริง
หนัก
เป็นเจ้าของนิด้านะคะ
หนักเลย
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ครับผม
อ๋อ
ใหญ่โต
รบกวนเทอมนี้แจกเอแกนนี้แล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้น
กติกาเกม โชนปล้นใจ ยินดีต้อนรับสู่เกมรักสุดปั่น ที่มีทั้งคนให้หัวใจ และคนขโมยหัวใจ คืนนี้ทุกวินาทีมีค่า เพราะหัวใจของคุณอาจถูกขโมยไป บทบาทในค่ำคืนนี้ โดยทุกคนเริ่มต้นด้วยหัวใจคนละสามดวง พี่โชน ผู้ปล้นหัวใจทำหน้าที่ขโมยหัวใจใครก็ได้คืนละหนึ่งดวง น้องน้ำ ผู้ให้หัวใจทำหน้าที่มอบหัวใจให้ใครก็ได้คืนละหนึ่งดวง เพื่อนน้องน้ำ ทีมสนับสนุนของน้องน้ำทำตัวเนียนๆคอยช่วยให้น้องน้ำรอดพ้นจากการจับกุมของพี่โชน เงื่อนไขการชนะ พี่โชน ชนะทันทีเมื่อจับตัวน้องน้ำได้ถูกต้อง น้องน้ำและเพื่อน ชนะทันทีเมื่อจับตัวพี่โชนได้สำเร็จ กติกาการ challenge ทั้งพี่โชนและน้องน้ำสามารถประกาศ challenge ได้ นี่คือการเสี่ยงตายแบบ all in ถ้า challenge ถูกต้อง ชนะทันที แต่ถ้า challenge ผิด แพ้ทันที พร้อมหรือยังที่จะเล่นกับความรู้สึก ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชนปล้นใจ
ถ้าอย่างนั้น โอเค ทุกคนจับโลได้เลยค่ะ โอเค ทุกคนดูโรตัวเองแล้วเนาะ
อือหือ
อืม
ทุกคนหลับตาค่ะ พี่โชนลืมตาได้ค่ะ อ่า พี่โชนวันนี้จะขโมยหัวใจใครดีคะ โอเค พี่โชนหลับตาค่ะ น้องน้ำลืมตาค่ะ บอกรักใครดีคะคืนนี้ โอเค โอเค ทุกคนหลับตานะคะ เช้าแล้วลืมตาได้ค่ะ อ่า วันนี้ใครขโมยของอะไรใครอย่าเพิ่งไปรู้ โอเค เรามีคำถามง่ายๆ พี่โชนเล่นกีฬาอะไรคะในเรื่อง อะไรคะ
ฟุตบอล
เฮ้ย
เก่งมากค่ะ
เป๊ะ
จั่วเลยค่ะ
เอาไปเลยจ้า
โอเค
ติดลบหรือเปล่า
ลบ
นี่ค่ะ
อุ๊ย
ลบลบ
ใช่ค่ะ หักหัวใจใครก็ได้สองดวงค่ะสอง
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่แต่ห้ามซ้ำคนเดียวกันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มา
วิทย์ก่อน
นั่น
ก็หัว
เลย
ไงผมแน่นอน
เลย
อ่ะวิทย์ปัน
หนึ่งดวงสองคน วิทย์เอาวิทย์วิทย์ วิทย์กับใครคะ
ปันเมื่อกี้ลิบอก
กับปันเหรอ
อ่ะ
โอเค
เราโดนละ
โอเคทุกคนหลับตาค่ะ
ตายตั้งแต่ต้นเกม
พี่โชนลืมตาค่ะ พี่โชน เอ่อขโมยหัวใจใครดีคะ โอเค พี่โชนหลับตา น้องน้ำลืมตาค่ะ น้องน้ำให้ใจใครดีคะ โอเค ทุกคนหลับตา เช้าแล้วลืมตาได้ค่ะ
ว้า
ผลประกอบการหัวใจของทุกคนในเช้านี้นะคะ เริ่มจากวิทย์วิทย์เหลือสองนะคะ ปันเหลือสอง บีฮอตมากค่ะ สี่ดวงเลยค่ะ
โห มาไงอะ
ริยา ใกล้แล้วค่ะ เหลือหนึ่งดวงค่ะ
ฮะ
อุ้ย
พี่แก้มสี่ดวงค่ะ ฮอตพอๆกับบีเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อาคำถามเช้าวันนี้แล้วกันนะคะ ฉากสะพานสะพานแขวน น้องน้ำขี่หลังใครระหว่างเพื่อนพี่โชนกับพี่โชน
เพื่อนพี่โชน
ไอ้ถูกต้องค่ะโอ้ยแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง
เอาไปหักคะแนนตัวเอง
งั้นหนูเอาไปข้างล่าง
อ่า หักหัวใจคนทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ค่ะ หนึ่งคนเท่านั้นหนึ่งดวง
โห
ยิงหัวใจเยอะ
พี่บีเฟอร์เฟอร์แล้ว
ไม่ใช่
โอเค อ่าทุกคนหลับตาค่ะ พี่โชนลืมตาค่ะหักหัวใจใครคะ อ่าพี่โชนหลับตาน้องน้ำลืมตาค่ะให้ใจใครดีคะ อ่าทุกคนหลับตาเช้าแล้วลืมตาได้ค่ะ คำถามวันนี้นะคะ เพื่อนพี่โชนคนเมื่อกี้ ชื่ออะไรคะ
ท็อปค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีนะไม่อัพ
เกือบอัพนะ
มีจังหวะคิดนิดนึง
โอเค
โอเคจวดได้เลยค่ะ โอ้โห หักใจรัวๆเลยนะคะ จังหวะนี้ หักใจใครก็ได้เลยค่ะหนึ่งดวง โอ้ตายแล้ว โอเคค่ะ
เฮ้ยเหลือกี่ดวงวะ
ทุกคนหลับตาค่ะ กลางคืนแล้วพี่ชนลืมตาได้ค่ะขโมยหัวใจใครดีคะ โอเค พี่ชนหลับตาน้องน้ำลืมตาค่ะ บอกรักใครยังคะคืนนี้ โอเค ทุกคนหลับตาค่ะ เช้าแล้วลืมตาได้ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ วิทย์เหลือหนึ่งดวง ปันเหลือหนึ่งดวง
โอ้ฮะ
บีเหลือสามดวง ลิยาสามดวงแล้วค่ะ จากหนึ่งดวงตอนแรก พี่แก้มเหลือสามดวงค่ะ
ใคร ใครดึงฉันไป
โอเคคำถาม
ใคร
เรายังอยู่กันที่ฉากสะพานแขวนเดิม อาหารที่น้องน้ำแบ่งให้พี่โชนกินคืออาหารอะไรคะ อะไรคะ
ปลาหมึกย่าง
อื้อหือหิวใช่ไหม ถูกต้องค่ะ จบอะไรค่ะ
น่าจะไม่หักแล้วนะ
ครับ ไหนดูก่อนครับ
หักตัวเอง
โอเค คืนนี้น้องน้ำหยุดทำงานหนึ่งคืน
อ้าว น้องอู้งาน
เอาเอานี่คือเป็นน้องน้ำเหรอ
เอ้ย
เอ้ย
เปล่านะ
ยังไงนะ
โอเค
น้องน้ำอยู่แถวนั้นต้องมีคนตายแล้ว
ใช่
เตรียมตัวแล้ว
ถ้าเราเป็น
ถ้าพี่โชนเลือก
ทุกคน
มึงกับมึงคือตายแน่
ทุกคนหลับตาได้ค่ะ พี่ชนลืมตาค่ะ ขโมยหัวใจใครดีคะ โอเคค่ะ อ่า น้องน้ำคืนนี้หยุดทำงานนะคะ สงสัยน่าจะเหนื่อย ทุกคนลืมตาได้ค่ะ คืนนี้มีคน โดนขโมยหัวใจจนหมดเลยค่ะ
บอกแล้วพี่โชนอ่ะ
วิทย์ออกจากเกมค่ะ
ก่อนเลยเหรอ
ไอ้เป็นเพื่อนแน่เลย
แล้วก็ก่อนออกจากเกมลองเปิดโลได้ค่ะ แต่ว่าลองพูดอะไรก่อนก็ได้ คิดว่าเราสำคัญ
ไอ้วิทย์เป็นเพื่อนหรือเปล่า
คิดว่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนที่ดีมาตลอดนะครับ แต่ว่าอาจจะด้วยผลกรรมจากชาติของชาติชาติชาติก่อน
ทำให้น้องน้ำไม่ปกป้องเรา
ใช่ครับน้องน้ำก็หลับตอนที่โดนแทงโดนกระซวก โดนกระซวกครับ
โอ้ยเราเสียเพื่อนไปหนึ่งคนนะคะน้องน้ำอ่ามีคำถามง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นคำถาม ครั้งแรกที่น้องน้ำเจอพี่โชน พี่โชนลงมาจากต้นอะไรคะ
ต้นมะม่วง
อุ้ยใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะคุณปัดจั่วได้เลยค่ะ
จวนได้ตาย หายเหลือคนเดียว
หักหัวใจตัวเอง
หักตัวเองตาย
พี่บอกว่าใช่
ใช่
ตายแล้ว
ตายแล้วนะคะโอ้
ไปไปอยู่กับร่างมะม่วงอะ
พูดอะไรก่อนที่เราจะฆ่าตัวตายเลยแม่เขาบอกเราเป็นอะไร
อุตส่าห์เป็นคนดีมาตลอดแท้
ฆ่าตัวเองตายซะกัน
อุ้ย
เพื่อนคน
น้องน้ำไม่ดูแลเพื่อนเล
แล้วอย่างนี้เรา
ๆแย่ละ
เราให้โอกาสพี่โชนหรือน้องน้ำ challenge ได้ก่อนใคร challenge ได้ก่อนให้ตอบก่อนว่าใครคือพี่โชนหรือน้องน้ำถ้าตอบถูกเกมจบเลยค่ะ
ผม challenge ให้พี่แก้มเป็นน้องน้
เรายืนยันคำตอบนะคะ
ำค่ะ
โอเคค่ะ เกมนี้ น้องน้ำชนะนะคะ
พี่จะอุ้ยทำไมอ่ะ พี่อุ้ยอีกแล้ว
เกมนี้น้องน้ำกับเพื่อนชนะไปเลยค่ะ
ไม่ตายฟรีแล้ว
ทำไมเราตายทุกคาบเลยอะ
พี่โชนเหลืออยู่สองคนเอง
ก็ก็ก่อนหน้านี้แบบว่าน้องน้ำอยู่ทำงาน พี่แก้มบอกอุ้ย
เออ
มันเป็น strategy
นี่ไงคนเนียนนะ
บางทีอุ้ยอ่ะเราอาจจะไม่รอด
เราตกใจ
อุ้ยฉันเหรอ
นี่ขนาดคนหนึงกระโดดน้ำคนหนึงโดนโดนกระซวกอะพี่
เพื่อนเพื่อนแบกมา
พี่โชนเสียใจด้วยนะคะที่ไม่ได้หัวใจน้ำ
ทำไมเป็นต้องเป็นเรา
เออเราตายทุกรอบ
พี่ยอมตายเพื่อนน้องน้
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะอ่านอะไรคะ
เพราะชีวิตคือละครทุกตอนต้องมีสคริปต์
หิวใช่ไหม